สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ากษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญสิบบาทสองสีเช่นเดิมนะพี่น้องเหรียญกษาปณ์สองสีนั้นแบ่งออกได้ในหลายราคาการซื้อขายเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาตั้งแต่สิบบาทไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะพี่น้องหลายๆเหรียญนั้นถือได้ว่ามีราคานะครับแต่อีกหลายๆเหรียญก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญอันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละรุ่นแต่ละปีพศมีความพิเศษมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็นำเอาเหรียญ สิบบาทนะครับในปีพศปลายปลายนะพี่น้องปลายปลายเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับลักษณะแบบนี้ที่มีคนสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าแบบนี้มีราคาไหมกษาปณ์นะครับอ่าเขาซื้อขายกันหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามไปด้วยกันสำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับซึ่งเป็นปีพศ ปลายเลยทีเดียวนะครับไปปลายเลยทีเดียวนะครับเป็นปีพศสุดท้ายด้วยซ้ำกระมังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นปีพศใดนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกระดิ่งสั่นนะครับเพื่อเปิดรับข้อมูลต่างๆทางช่องของเรานะครับจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆนะครับในคลิปบางคลิปเราอาจจะมีการประกาศรับซื้อก็เป็นไปได้นะครับอ่าบางปีพศเรายังไม่มีครบทุกปีพศนะครับบางเหรียญที่เรามีความต้องการเราอาจจะประกาศรับซื้อกับพี่ๆน้องๆนะครับราคานั้นจะสูงหรือจะต่ำก็อยู่ที่เหรียญของพี่ๆน้องๆนะครับปกติแล้วกษาปณ์เมืองสยามไม่ประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ปกติแล้วช่องกษาปณ์เมืองสยามจะไม่ประกาศรับซื้อเหรียญแต่ในช่วงนี้นะครับอ่าเหรียญของกษาปณ์เมืองสยามก็ ยังพอเช็คแล้วก็ยังไม่ครบนะครับตามที่ต้องการนะพี่น้องอาจจะมีบางคลิปบาง เหรียญที่มีการประกาศรับซื้อนะครับส่วนราคาก็พูดคุยกันนะครับพี่น้องพูดคุยกันว่าจะได้ในราคาเท่าไหร่นะพี่น้องจะให้ได้กันได้ในราคาเท่าไหร่พี่น้องจะขายในราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญปีพศที่พี่น้องอุตส่าห์หยิบยกหยิบหามาให้นะครับอันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและให้เกียรติแบ่งปันข้อมูลต่างๆแบ่งปันเหรียญสวยๆงามๆนะครับให้กับทางช่องของเรานะครับหลายๆท่านที่ส่งมาก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับพี่น้องสำหรับเหรียญชนิดราคาสิบบาทที่พี่น้องนั้นติดต่อสอบถามมานะครับด้านหน้านั้นก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพศใดที่ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับชนิดราคาสิบบาทรุ่นเก่านะครับซึ่งมี เอกลักษณ์ต่างๆนะครับเอกลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวงขอบหรือตัวลวดลายนะครับวงขอบวงในต่างๆหรือตัวอักษรต่างๆนะครับตัวนี้จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปแต่ แล้วแต่ว่าปีพศนะครับหรือการผลิตต่างๆนั่นเองนะครับ ที่พี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่วงขอบไม่ใช่ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังนะครับพี่น้องเห็นไหมนะพี่น้องตัวนี้นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมีราคาถึงหลักพันแน่นะครับตัวนี้เขาซื้อขายกันถึงหลักพันหลักร้อยหลักพันเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับให้พี่น้องฟังสำหรับเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับก็ได้อนุเคราะห์มาจากอ่า เอฟ ซี นะครับที่แถมมาให้กับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะพี่น้องที่แถมมาให้นะครับอ่าก็พูดคุยซื้อขายเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดกันถึงห้าเหรียญด้วยกันนะครับแต่คุณพี่เขาก็ใจดีส่งเหรียญลักษณะแบบนี้มาให้นะครับตอนแรกเขาว่าจะเอามาขายให้กับกษาปณ์เมืองสยามว่าแบบนี้ได้ราคาเท่าไหร่กษาปณ์เมืองสยามก็เลยบอกว่าตัวนี้ไม่มีราคานะครับอ่าเห็นบอกว่ามีหลายๆคนนั้นมีการประกาศรับซื้อนะครับจริงๆแล้วไม่มีราคานะครับมาดูกันนะครับพี่น้องคือการปั๊มลักษณะการปั๊มตัวนี้นะครับมันเป็นการเบียดเห็นไหมนะครับลักษณะการเบียดแล้วก็มีความกว้าง แล้วก็เป็นร่องลงไปตรงนี้นะครับพี่น้อง เหรียญไม่ว่าจะเป็นปีพศใดนะครับแต่ ยกเว้นนะครับแต่ยกเว้นเป็นเหรียญที่มีราคาการประเมินสูงนะครับยกเว้นปีพศที่ผลิตน้อยมีราคาการประเมินสูงนะครับส่วนที่มีราคาการประเมินต่ำแบบนี้ไม่มีราคาแบบนี้ไม่มีราคานะครับพี่น้องแบบนี้นะครับเข้าใจตรงกันนะครับซึ่งเป็นรอยเบียดของแม่แบบแม่พิมพ์นั่นเอง นะครับเป็นรอยเบียดของแม่แบบแม่พิมพ์นั่นเองนะครับที่หลายๆคนสอบถามมาเอ้ยเขาประกาศรับซื้อกัน หนึ่งพัน สองพัน มีเยอะมากนะครับใครประกาศรับซื้อนะครับก็มาขอเอากับกษาปณ์เมืองสยามนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้เอาไปขายให้เขาด้วยนะครับอ่าในราคาไม่ต้องมากขอราคาเพียงแค่ห้าร้อยก็พอนะครับลักษณะแบบนี้นะพี่น้องอ่ามาเอากับกษาปณ์เมืองสยามได้เลยนะครับอ่าเอาไปขายเก็งกำไรกันนะครับเกิดว่าใครเขาประกาศรับซื้อเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับมีเยอะมากนะพี่น้องส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับอ่าสองปีพศนี้แบบนี้จะมีเยอะมากๆนะครับส่วน ปีห้าหนึ่งนั้นนะครับผลิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านกว่าๆปีห้าสิบเหรียญนี้นะครับก็ผลิตออกมาถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญ นะครับส่วน ยู เอ็น ซี ก็ต่างกันเพียงแค่นิดหน่อย ยู เอ็น ซี ต่างกันอยู่ที่สิบบาทนะพี่น้องอ่านั่นคือเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับลักษณะแบบนี้ไม่มีนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ไม่มีราคานะครับมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ตัวที่จะทำให้มีราคาสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบและปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็คือหนึ่งเหรียญเนื้อเกิน นะครับเหรียญเนื้อเกินสองเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อนไม่ใช่แบบนี้นะครับอ่าแบบนี้น่าจะเป็นเซตทูนเคลื่อนนะพี่น้องอ่าการการเซตทูนไม่ balance กันนะครับอ่าการปั๊มลงไปจึงทำให้ทูน ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ปั๊มลงไปแล้วมันเบียดเบียดกันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทูนก็คือ อุปกรณ์ของเครื่องจักรของแม่แบบแม่พิมพ์นั่นแหละนะครับ อ่าทูนนะครับอ่าเขาเรียกทูนเนาะอ่าหรือว่าเครื่องปั๊มนั่นเองนะครับหรือว่าแม่แบบแม่พิมพ์นะครับอ่าตัวนี้ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศอาจจะมีราคาที่สูงก็ให้ ดูให้ดูก่อนใช้นะครับให้ดูก่อนใช้สังเกตก่อนใช้นั่นเองนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือธนบัตรก็มีราคาเช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับ มุมมองของแต่ละคนนะครับว่า เรามองเขามีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่าดังนั้นก็อยากจะให้นักสะสมนั้นสังเกตให้ดีว่าเหรียญเขามีอะไรที่มันพิเศษนะครับมีอะไรที่มากกว่ากระบวนการผลิตนะครับแต่ต้องระวังมิจฉาชีพนะครับในการหลอกต้มตุ๋นนะครับ ในการเอาเหรียญมาดัดแปลงต่างๆทำเป็นเหรียญที่ผิดปกติแล้วนำเอามาขายให้กับพี่ๆน้องๆนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ